ทำอะไรเพื่อน เดี๋ยวนี้เรียนภาษาอังกฤษเหรอ ก้าวหน้านะเดี๋ยวนี้นะ
อยู่ที่ไทยไปที่หนึ่งที่ไทย
อ่ะ โอ้ ดี อืม เอาตัว สบายดีเด้อป้าลุงบัดจุโกทุกคนเพิ่นบ่ให้เว้าแฮง เพิ่นให้เว้าคอยได้ เว้าแฮงบ่ได้ จะนำไปล้างเด้อสิผมเด้อ เอาเหม็นเลย โอ้ เรื่องหัวเสียบเกเรเป็นอย่างไรไม่ไม่ทู่อ่ะ
แบบว่ามันมันแบบมองไหนมันคันแบบเคลียร์
เอ้า หันมาทางนี้ยิ้มเป็นแป้นอยู่
ก็บอกอยู่ว่าชิงหนักชิงหนัก
เชียน เชียน
ป้าพิงออกไปตอนไหนวะเมื่อตอน
เชียน บลู นอนก็นอนหน่อยเดียวนี่ลูก ตายแล้วทำไมทำแบบนี้
สบายดี สบาย
อาไพ่สิ
สบายดีไหมลูกสบายดีป่ะ
ไพ่สิสบายดีก่อนกัน
สบายดี
โอ้ห้องคนงาม ได้เลอมากินอันนี้ ปิ้งอ่ะปิ้งปลาหมึกแห้งบ่
กัน คิวให้
<coughs> อ
สบายดีลูกสบายดีป้าลุง
ืมใช่ลูก อ่าเบิ่งแน่เบิ่งแน่สาวเงินสบายดีเลย
เฮ็ดยัง
ปิ้นจะดีนะลูกคอเสือนะ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดน้อง
ไม่เป็นแน่เลยนะก็เด้งก่อน
อุ้ยอุ้ยใส่ไอบิวได้ลูก
มาหลัง
หืมไอบิวบ่ได้มาพร้อมเนาะ
จีบเตได้ไหม
อืมหันมาทางนี้ยิ้มแป้นแป้นอยู่ บ่ ฮะ เดิงอันนี้ ตั้งนอนกะยิบใส่โกนตากะบ่เต็มอันนี้แหละเพิ่นว่า
มันบ่ยอมมันบ่ยอมมากินนั่งดินกินดินเนี่ย
หืม
ไม่เล่นพวกคนนู้น
น้ำ น้ำพิงนะ ไป
เช่จูนะจูเด้
ไปแม่ไปไปแม่
ไปไหมเออทางตาลานนะเนาะ
<laughs>
ดีเกือบเกือบได้นึง
ไปแม่ ถูไปถูมาอยู่ฮะจะเต็มข้อเสือบ่ได้ฮะ
ไงเสียงน้ำเลย
มิ้นมิ้นมิ้น
เหม็นหัวเน่าเลย
ไม่หนูอะไรอะไรข้างหลังอะไรอะไร นี่
เปิดโลกหมอเนอะ
บางแน่บางแน่
เปิดโลกเขามา
นี่หลานชายปะ
บางแน่หลานสาวนะ
นี่เปิดประตูแล้ว หนาวเปิดประตูนั่นไปลูก
เหม็นอยู่
เปิดตัวหูเปิดเปิดเลย
บางแน่หลานน่ะ โอ้มาแน่
ก็บอกแน่ใช่ค่ะว่า
บ่
เห็นป้าแล้วยิ้มใช่แว่นแว่นอยู่
เมื่อยเลยชนตา
ตาป้าไม่แน่นะ
บางแน่เห็นป้าแล้วบิดยิ้มแป้นแป้นให้
มิ้นเออไปมิ้นไปสบาย มิน
เหม็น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 
มินไล่ไปไหม
อืมอืม
ไม่ลานมินนะเฮ็ดได้มินนะลูกอ่ะ
นี่ นี่ เฮ็ดได้เฮ็ดได้ เออเหม็นหัวสบาย
เอามิน
อื มนี่ บ่
พ่อแม่คอแล้วก็พิงคอยัง
บ่ลูก
คอได้บ่ไล่ขอมือนอนได้เป็นยังบ่ไล่หรอวะ
<laughs>
ว่าบินกะดื้นนะว่าบินกะ
ชัด
เออสบายแล้วไปล่างเลยลูก
อ่ะ ลื่นเนาะ
บ่เขาลื่นบ่นี่
จะลื่นเนาะอันนี้ค่ะ
เจ้านี่
บ่ลูก
ปิ้งกินปิ้งตับตัวได้นี่
ยี่มูมายี่มู
เหม็น เหม็นเหม็นเหม็น
ไม่ได้จานนี่
ล้างหัวก่อนจะมากินที่เหรอลูก
แป๊บนึง
สบายไหมล้างหัวก่อนจะมากินที่เหรอ
คอมเมนต์อะไรยังอยู่นี่ก็ได้
ไปเจอดิ
เหม็นเหม็นลานเหม็นนะ
หอมลูกหอม หอม
บ่ลูก
อ้าวเขาไม่มีกินบ่
เอ้ ยนี่ไม่ไหวนี่เนาะ
อยู่
ลูกเหม็นเหม็นอยู่กะ
โอ้ยมีกันว่าจะลื่นนะกลัวลูกเดี๋ยวสบายสิไปล่างอยู่
ไปกัน ไปกันเลยไปกินกันเลย
ปั่นเข่าใช่ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้
เออมินกาให้หน้าให้ตายดีนะ
ว สาวลื่นเนาะ เอาลูก
ก็แบบเมื่อยก็แบบจี๊ดๆแบบใดนึงอะนะ
อืม
บอกไม่ถือ
บอกเขาไปดิเงินเราเมื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลยที่เมื่อยยังนั่งเงินชื่อนี่อะ
เลย ไม่เหนื่อยเลยนั่งเงินดิ
เมื่อย เมื่อยอิ่มดิ กินแตงโมเมื่อกี้อิ่ม ที่เมื่อยไปนังอิ่มกินแล้วมันแน่นท้องอิ่ม มาจ้าน้อง
ไม่เหนื่อยเลยเรานี่ไม่เหนื่อยเลย
คอยเฮ็ดดูคอยถ้ามาเรื่องจะนี่แล้วป้าทำเมื่อยก็เรื่อง
ก้อยต้อง ก้อยต้องจับครึ่งไว้ มันแน่เอ้ยจ้านะ
หัวเมื่อยนั่นก็ลูกเจ้าอะ
อืม เห็นอยู่บ่เห็นเห็นเรื่อยอยู่บ่ อืม นั่น อืม มันแน่น้องกะ ไม่เห็นพังในแบบเก่งขนาดใช่แบบว่าโอ้ทับน้องเด้อ
ยาลูกหลายยา
มันแน่น้องยังญาตินะบกกระดุกกระดิกเลยฮะ อืม ญาติเด้บ่
ตีเว้ย
อืม อืม
มันสีแดงคือกันไงอ้วนเลย
อืม สีเดียวกันเลยพิง อีกกี้เขาใส่สีแดงคือกันเลย
เพลงเพลงเพลงคืออะไรคนเมื่อบังเลือกสบังเลือก
แพงแล้วแพงเลยจะปวดเลย
เป็นที่เพอดิ
อืม อืมมือใหญ่เจ้านะ ปวดนะฮะ เออเออนั่นนั่น อย่าอย่าบีบลงอย่าบีบลง
ออกออกมาหกกันก็เบื่อแต่เอ่ยไปหันมันไม่มิหันหันแต่หน่อยนะ
อืม
แบบคนใหญ่จะ
อืม
ทำไมไปสองอันนี่
บ่ขอยัง
โอ้สำคาดิ
ค่ะ ข่อยยังบ่ได้ไปอยู่
มีแล้วไหนนะเราบอกเราไม่ตู้ว่าเห็นไปหาแล้วยุกแต่ไม่ได้เข้าไปในมันเช้านี่
อืมอืม อืม
พาเขาไปตู้พาป้าไปซื้อเครื่อง ซื้อ
มื้ออื่นสิไปถ้าลงบุญมาสิไปเติมแก๊สแก๊สเบิดเลย บ่ได้นึ่งข้าวเลย ใครแต่ว่าลูกบ่ได้ไปโรงเรียน
แต่จะบอกแกเบิดกินหมอ
อืม
สองเดือนเลยบ่ไม่ค่อยได้กิน
เราบ่ได้คอยเบิดง่ายดอกเติมก็แต่หึง
เอาครัวหน่อยนะเขาไป
อืม
นั่นไร
เฮ็ดแต่รอบเช้า
หาซื้อหน่อไม้มามาจะว่าจะมาเจ้าแกงก็
ชื่อ
ไม่มีตลาดได้เลย
มีบ่
มีแต่เครื่องแกงแบบหน่อไม้บ่มี
ว้าพวกนี้พวกนี้เด้งสิเอื้อยนะมันสิยมหัวเพิ่นแหละ เพิ่นกบลงหาว่าอันเด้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 
พิงพิง
อันเด้เด้น้อง
ไปเบิ่งลูกบิวมันป๊อกคือรถกินนี่
อันเด้น้องหยอกน้ำเด้ ห่าน เอ้า
ไปจังอยากน้องเลยเลย
เอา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  อ่าพูดอะพูดอะสิครัวใส่เอื้อยได้
มันน้องอยู่หัวจะดุเด้อ
พูด อ่านาน เมื่อกี้นี่เพิ่งตื่นเด้
จังหยอกเลย
อ่าเพิ่งตื่นเด้ เพิ่งตื่นเด้เมื่อกี้นี่นะ
เพลงอ่ะเพลงน้องเพลงอยากได้น้องอยู่บ่ลูก
อย่าอย่า อย่าอย่าเออ
เอาวะน้อง
เอาบ่น้อง น้องน้อยไปสิ
เอาวะ
ฮานเด เอื้อยเอื้อยหยอกน้องแล้ววะนี่ แม่นน้องหยอกเอื้อยนะ แม่นเอื้อยหยอกน้องเด้น้องหยอกเอื้อยแล้ววะนี่อืม
มันไหนยัง
เออนั่งเว้าลูกนั่งเว้าน้องเออเอาเอาโต๊ะผู้มานั่งผู้ เออมานั่งคุยน้องเด้อ
มาแล้วมาแล้วยองมาแล้ว
เออ เออนั่งลงลูก นั่งนั่งไว้ไว้
เซอร์น้องเซอร์ก็มาแล้ว
ยองเชนนะนั่งนั่ง เอออ่ะคุยบัดนี้
อ้าย
อ่าหาพวกนี้ดื่มใช่ได้ อันนี้ก็ เหลือน้อยได้นี่ก็ได้
ยังยังมันอยู่หนา
ระวังได้ลูกมันหยุ่มได้ค่ะ
ยังเดี๋ยว
หยุ่มเจ็บๆได้ค่ะ
โอ้จะ
โอ้ยก็คืออีกอันนี้ก็ได้
เอ้ย
หานยังบริเหตุกระไรอันวะ
ไหนยัง
น้องว่ายังบริเหตุกระไรวะ
ยังได้ยังเห็นเราพูดได้พวกนี้ก็ต้องมันจะกินยังได้เลยยังได้ยัง
อยากอยากได้ยังฮะกินข้าววะลูกให้ข้าวกระตับบ้อนเนาะเอ้ยยำป้อนเนาะ ยัง
ไหนยัง
อยากได้ยังเอ้ยถามนั่น อยากได้ยัง
อ้วนก็เห็นน้องหนาลูกสาวเห็นได้ได้ขาดตัว
ผู้ฟ้ามีตู้เหี่ยวพักมา
โอ้น้องหมาพักมาเลยโอ้
นดิ้วยัง
นี่ได้ไว้เอาพักนี่แล้ว
เออ
ยัง
ผักกำกุ้งนี่ผัดชะมูเนาะ
ไอ้ตาเอามาให้บ่
ตีเลือดบ่ ตีเลือด
โอ้ยบ่แดงคุย
ให้ลง
ใช้น้องให้น้องหยอกโตได้มึงแนมน้ำเนมเนมยกคอมึงมีตู้ตู้ เห็นจังวะ
โอ้ยลูกหลานไปใช้นี่
ยกคอ
เออ
ยกคอเห็นมีตู้มาเลย
โอ้ยลูกเอาลูกแน่
ตา ย
มามา
ยกคอนี่
บุ้งนี่
หืม
อ่านั่นมาเลย
โอ้
สะอาดมาเลย
อืมเอาหนัง
แล้วเอาเอาเอาโอ้ มาเยี่ยมเมืองชื่อเพิ่นบ่เอาติลูก
ไหนวะ
แม่ช่วยแล้วนางนั่น
แล้วให้ แล้วให้
ให้หลังตู้วะ อุ้ยหยกคอมันแห้งดิไปตู้ว่าน้ำหลกกายไปเฉยบ่รู้บ่ อ้าย โอ้โอ้โอ้
แม่
ไปนะแม่ปะ งาม เอาแม่เขาให้แม่มันกินนะ อุ้ยจุ่มแขนให้กูน้องคนย่างได้นี่ก็มา ให้น้องกินสิว่าจุ่มแขนไปนะแม่ปะคนว่า เอาเอา เห็นน่ะล่ะ บอดแปะๆเนาะ งามแท้อันนี้
คอเสือเปื้อนมาละ
ใส่เสื้อกันใส่ผ้านี่
คอเสือสีขาวกินขนมเปื้อนมาละ
ธรรมดาทำไมเนาะ
เอาไปจ้าเอาไปจ้าเอา
มันห่อของมัน ใช้เอ่ยอยู่บ่ห่อมาเลย เพิ่นมีหมูเลย
พี่ไปเบิ่งในหมู่ลูก เอ้ยเซอร์เอ้ยเซอร์กับเอ้ยบิวมาน่ะ
เบิ่งว่าหายตากันมาเลยค่ะ
ค่อยๆลูก
อุ้ยตัวตัวโอ้ย โอ้ย อุ้ยพับพับ
โอ้ พอพอพอ
ว้าย
จะได้เฮ็ดประตูให้ไปตู้ใหม่อยู่เบิ่งเดียวนี่ หาเงินกับพ่อแห้งอยู่นะเธอจะได้บาทแน่กอดกัน
อ้าวแมวแม่โอ้ย สอนเลยจักได้จักนาทีเด้ เล่นกอดกัน เนาะลูกจักนาทีเด้ไอวิวได้ เนื้อไอวิวกับไอ อืมไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาชูกันเนี่ย อืม เปิดเครื่องขึ้นรถ
คนเครื่องคนรถ
เอาอยู่นี่เอาไว้ทางไหน
ยัง
เราตุ้งใหญ่น้ำใหญ่ใช่ทางนอก ทำไมเอาน้ำไปส่งเขา
ตรงเพื่อน เพื่อนปุ่นนั้นเพื่อนแม่งแม่งนี่ เออ
เพิ่นซื้ออยู่นี่บ่
อืม โอ้ โอ้จะจมจะจมกินรถ
พอดีวิทย์บุญนี่พอดีเนาะบุญเดือนสามพอดี
อันนี้
หกค่ำบ่
สามคำสี่คำหาคำห่อกระต้มเนาะ
แม่น
เออ
จะทำอะไรเสื้อแบบนี้สองแสนเก้า
จะถามข้างใด
จะขาย ห้านน้องเอมีตัวหนาห้านแม่มิกนะ
โอ้ โอ้
สองแสนแปดก็ได้แล้วป่ะ
อืม
จะขายอันจะซื้อเลย ห้านแก้วตานะ
จักเท่าไรวะ ต้องเบิ่งให้กิน มันซื้อสามโต
บีบ่
อืม
โอ้ขวดเท่าไรตู้
หกสิบ
ขวดหกจิบเจ้าไปให้เพิ่นบ่อยนะ
อืม
เพิ่นสั่งดิ ดี เจ้ามีดีว่าเจ้านะ
มีตัวเนาะ
<laughs> มีว่าความดีนะ
ดีบ่โตยนะ
<laughs> อาโมมีชื่อนี่มาไว้เด้อจำเขาถามว่าเจ้ามีดีบ่ยุกบ่เลย
เหรอ
ภาษาไทยมันเอิ้นว่าดีเนาะ
บ้านห้องบีเนาะ
บีบ่
บีบ้านห้อง
เออ ขม
บี
ใส่ก้อยใส่ลาบ
ก็เลย บี
เตรียมไว้บุญเดือนสาม
วันเดือนสาม เดือนสาม
เอาเอาซีนอยู่บ่สิมากินน้ำนี่
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เออเอาซีน
เพื่อนก็ไม่มีอะไรเลยตู้เย็นยังกัน มีแต่ผักกะหล่ำหัวเดียว
เออ
พากันเห็ดยังเฉยๆ
จัก ไปเบิ่งบ่ไป
ไป
ไปเบิ่งว่าเจนี่ไป
ไปบ่ลูก
คนน่ะแม่เอ้ยเสื้อกับโหเจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะยิ่งคือกัน
ไปไป
ไป เอาเพิ่นสิเข้ามาหาอยู่บ่เขาออกกะย่าซะมันหนาว อ่ะ มันเป็นลายลูก
ดีแล้วบ่บ่ยอมมาแย้มเนาะ
เยี่ยมมาเยี่ยม
มันยุบมันยิบซื่อๆไว้แล้วลูก อาเจ้
เอาแต่ลองเต้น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 ดึงดังดึงดังดึงดังเอาแต่ลูกแอวลานปัดแอวลานปัด
ย เฮ้ย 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 อุ้ยอุ้ย
แอวลานปัดดูอะไรดิแนวเนี่ย
อ่ะฮิบลั่นมานี่
แอวลานปัด
มุงยุงกัน
มียังเฮ้ย
ฮัลโหล
คือถามหา
สบายดี
สบายดีสบายดีลูกสบายดีป้าส่งมือบ่ได้เด้อ
สบายดี อ่า ฮะ ว่าดอกจับเก้าอี้กับไอ้โตนมันกลัวนั่งอยู่กลัว
บ่พอดอ่ะ
นั่งพุ่นก็ได้ดอกอันนี้
ฮัลโหลบ่พอดอ่ะ โอ้
จะว่าว่าต้องพ่อหนักก็ว่าแล้วก้น
ย
เออ
พ่อหนักก็
บ่พอดอ่ะตัวน่ะ
เอาก้นพอน้อยเด้แล้วบ่พอละ
โอ้ไกล โอ้ไกลมากเลย
อันนี้ในนี่ไง
มีแต่ของกินที่เฮ้ย
ด้วย
กินแล้วเด้อหากินแล้วอยากกินยังกินแล้ว
เลิกกินแล้วได้ฮะ
เอ้าเห็นของกินหลายเลยกินนี่จังมาเลยนะ
โต๊ะนี้ไม่ได้เข้าขาดแอ
เออ
โตมาเนาะ
กะจี้ปะเตถือเอามาถือมากินนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่งพุ่นนะเฮ้ย
มาเชิญชวนไปกินข้าวจี้ใช้นุ่มน้ำกัน
โอ
อ้าว
บุญเดือนสาม
้ โดย
อืมเชิญชวนกินข้าวจีน้ำกัน
เอ้าเดี๋ยว
โอ้ดีใจวะลูก
ไปแล้วดิชงชัยอยากไปดิ
ดีใจอ่ะ
อยากไปว่าลูกจีนี่เอ้ย
ดีใจแล้ว
ไปเด้อ
ยังอยากกินได้เราอ่ะข้าวจีใช้นุ่มนี่
ไม่ไปนะ ไม่ไปจ้ะ
ไปล้างหัว
แม่ใบไปล่างผม
เอ้าแม่ตัวแม่เป็นเชิงช่วยใช้มันอยากช่วยนั่นเนี่ยว่ะ
โอ้แพงแพงแพง
ไปกินนมไปอิ่มจ้ะ
ยูริเมื่อแรกตอนไปเห็นยูริ
เออ
เมื่อแล้ว อะลูกอ่ะฮะ อ่ะกินกินกินเดี๋ยวจมเป็นไร
เดี๋ยวว่าลูกไอ้ดินยังไงจะได้เด้ออยู่นอกกู
เอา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  หนีไปเลย
เออเอาแล้วอยากกินจิ เออ ยังนี่พักนี่
เจ็บลำคาญบ่
โดยจะมีบอก
ยังนี่คือได้ยินแต่เสียงหัวแซวอยู่อุ้ย สบายดีเมเตอร์ โอ้
นั่งเฝ้าร้านอยู่เฝ้าลูก
แวะมาขี่กับชไลเดอร์วะ โอ้ยลงลงลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว วิวเย็ดเต้นกว่าน่ะ
มันท่านได้แปลนะมันตุกเป้า
เฮ้ยเฮ้ย แม่ตื่นได้ไหมจ๊ะอย่าให้ลูกหัวแตกนะฮะ เอาเบี้ยวเบี้ยวนะฮะฮะฮะนั่นนั่นนั่น บ่ขี่ลูกไปใช่เฮ็ดนั่งขี่จะดิเอานั่นนั่น บ่เฮ็ดลูกไปใช่บ่เฮ็ด ฮะนะนะน็อตมันสิรุดแล้วนี่ อุ้ยอย่ารถอย่าเฮ็ดเด้อไปสิเด้อ
พ่อ แม่ได้แม่เป็นใคร
เอาตื่นเอาตื่นเอาเอาเอานั่นยับไปทางนั้นเนี่ย ไอ้วิวตกได้ลูกหัวแตกได้
พี่พูดจัด
หัวแตกได้ บ่ได้เบิ่งบ่ประตูน่ะบ่ได้เบิ่งบ่พุ่นน่ะ เบิ่งบ่ประตูเฮ็ดหยัง
ต้องไป
ฮะ บ่อันนั้นน่ะอย่าชุกไว้นะเดี๋ยวนะ
หนึ่ง
ตู้ดงลูกตู้ดงอืดนี่โอ้ยให้สิไปชุกกันลงสิ
พ่อ มาทำไข่
อืม ยังบ่ดิ
อ่าไม่หัก
อ่านมันรุดเลยเด้เจ้าเฮ็ด อ่าเว้าอยู่น็อตมันรุดแล้ว อ่ามันรุดเบิดเลยฮะ มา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 น็อตน็อตบันไดไปเบิ่งว่าน่ะบ่ให้มันรุดไปใช้เนาะ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
ไม่ว่าลองดูเลย
ฮู้เบิ่ง
หนึ่งสองสาม
หน้าแตกจนดำโอ้ยหาเนี่ยดากมันสิหักเลย ค่อยๆลงห้ามอย่าเอาหน้าลงจัน เบิ่งหน้าจนดำเฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่
ใหญ่ละต้นให้มันช่าง ต้นใหญ่ ไอ้ชุกกันฉัน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะขึ้นมาขึ้นอ๋อมันจะเอาหัวลงอันนี้อะไรอุ้ยโอ้ยเมื่อยเลยด้วย
สองอัน สองอัน
ฮักสองอัน
แม่เบิ้งแม่เบิ้ง เนี่ย เนี่ย
เออมันหักแล้วลูกเอ้ย อืมมาเบิ่งเบิ่งแม่อ้วนเฮ็ดให้เบิ่ง อย่าไปเอาหัวชัดลงท่าน แล้วผัก ทางเออย้อนแข้งลงมันย้อนแข้งลง โอเคชั่นแหละ อันนี้เรา เออเนาะ เฮ้ยตื่นเด เฮ้ยจง ถ้าเขาอันมาเจอกันจงสามมือชิบเป็นวินบ่นี่ อ่าอัน <laughs> มาแม่ตัวจะไปขี่รถในประตูบ่นะ เอ้ยเราเมื่อเฮือเราได้
อืมแต่ที่
เออแป้ไปชั่นรถอะไรสิเป็นยัง
เรื่อง เรื่องกัน
ขี่ช่อนช่อน วิวตัวกระช่อนน้องเชิญแหละ อ่ะอ่ะน้องเชิญช่อนในวิวก็ได้จ้ะ ให้ให้เอ้ยถีบไป เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
พักก่อนพักก่อนให้น้องลงก่อนลูกให้น้องลงก่อนเออเออเออ
เปลี่ยนกันให้น้องลงก่อนลูก เออ เออตัวขี้ผู้เดียวตัวบัดนี้อ่ะน้องบ่ขี้ล่ะ ไปบัดนี้ขี้ผู้เดียว
มาได้ไหม
อืม
อยากขี้อีกบัดนี้
ให้ให้ให้น้ำพิงช้อนน้ำแน่สะ
เออตัวเปล่า
อืม
เอาไปเอาไป
อ่ะอ่ะไปขี้เอาไปขี้มันตะลุดถูไป
ให้กันแล้ว อ่าเมื่อกี้ยังกอดกันอยู่
ไปไล่คูบอะไรเดี๋ยวนี้นะ เล่นมันตะลุดจะเอาหัวชัดแล้วแล้ว นั่งนั่งจับดีเด้อนั่งจับดี เอาทั้งโอ้โหบางแน่ชูลงลงกับบุคือหมู ว่าอยู่ถ้าเขาเจอกันยอมจับมืออยู่ปวดหัว
เอาหัวเอื้อกินนี่เอื้อยไหลลงน้องกับหัวแหละ
ใครลอกไหลลง เอาหัวลงก่อนก็มีได้
ระวังเด้อคอหักเด้อถูกไปแล้วคุณอ่ะ เดียวแห้งแดดเด้อลูกเด้อ
มันหนาวอ่ะ มันหนาวแข่งแดด <laughs> ให้ผู้หนึงออกก่อนผู้หนึงยังตะรูดลง โอ้ย เออนั่งลงไปชันเลยลูกนั่งลงกระตุรูดลงเอออุ้ยต้นลูกกู <laughs> ยันหัวเขาอันทลายแล้วไปชนรถเขาก็พอแล้วไอ้เดี๋ยวนี้นะ น่าจะเบิ่งห้องครัวกันเลย
นี่น่ากระดูกพระเจ้านี่
โอ้ยเกลียดเลย
นี่
ยัง ฮะ ใคร อุ้ยช่างนี่ อุ้ยเช้าหน้าดำเว้ย
โอ้จะทางมุดข่อยแล้ว
พวกแน่หนาน้องแน่หนา ท่าแน่วาสลินนะ พวกแน่พวกแน่หนาตัวกันหนาเขานะพวกคือกันเลย นี่
เจ้าก่อนกับมา
เอาไปตีน้องยัง
เดี๋ยวน้องเราเลยน้ำตาออกนะฮะ
น้ำตาย่อยได้ดิ โอ้ แล้วห้องเงาน้ำแบบนี้อะไร เออ โอเคเราเฮ้ยน้องคลิปนี้จะเท่ากับจะจบคลิปไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าของคือเก่าเลยเห็นยังนี่เห็นยังนี่สบายดีเด้อสบายดีวัตถุกคนทุกคนเลยโดยบ๊ายบายอ่ะ เอาเอาเอาสิพากันหนีบกันอยู่หันนะฮะ โอ้ย ป้า มีแต่คนแบบ อย่าตีน้องเด้อลูกเด้ออย่าตีน้องเด้อ